ครับสวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จยามเย็นๆนะครับนะ ก่อนจะไปรับชมนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับและมีสแกน QR Code นะครับนะอีกช่องทางติดต่อหนึ่งนะครับนะ ขอบอกไปก่อนนะครับว่าพระชุดนี้นะครับนะได้มาจาก แบ่งมาจากบ้านคุณตานะครับนะ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นรู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะครับนะ ผมก็ไปหาแกบ่อย เนี่ยครับอันนี้จะ <coughs> แบ่งคุณตาเขามาได้10องค์นะพี่นะเพราะว่าพระนี่เป็น โซนที่เนื้อสวยมากๆเลย อันนี้นะครับจะแบ่งได้องค์ละ750บาทนะครับนะ750บาทนะครับเนี่ยครับพี่ดูโซนพระนะครับ คือคุณตาแกเนี่ยชอบมากเลยนะโซนแบบนี้ผมยังว่านะครับ <coughs> ผมก็เลยโดนบวกมาเหมือนกันนะพี่นะ เดี๋ยว มารับชมกันเลยนะครับนะรายการที่1เนี่ยครับ โอ้โหพี่ดูเนื้อดิ นะครับ <coughs> ดูครับ พี่ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะพี่นะพระชุดนี้นะครับนะ เนี่ยครับ โอ้โหพี่เอ้ยดูครับ องค์ละ750บาทนะครับนะ คือนะครับบอกว่าเลยนะครับว่าองค์ไหนผมได้มาเท่าไหร่ผมก็ขอกำไรนิดเดียวนะพี่นะไม่เอาเยอะไม่เอาแยะนะ <coughs> นะครับแล้วเนื้อนี่แก่น้ำมันตังอิวเลยนะครับนะ ครับชายจีวร ชัดเลย โอ้โหดูครับพี่ เนี่ยพี่ดูเดี๋ยวขอบตัดคุดคลูดเลยนะพี่นะตัดตรงแบบวัดระฆังเลยนะพี่นะ <coughs> นะครับ ตุบตับดีไหมพี่นะตุบตับดีเลยนะครับ โอ้โห จัดไปเลยนะครับนะองค์ที่1นะครับนะองค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับนะ นี่ครับโอ้โห เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลย นี่คือพิมพ์พระสวยนะพี่นะพิมพ์พระถูกต้องเลยซุ้มโยนะพี่นะซุ้มโย มีคราบเดิมๆคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับนะ เนี่ยโอ้โหดูครับ นะครับเท้าคมๆเลยนะพี่นะเนี่ยอ๋อโซนนี้นะครับจะออกโซนแบบนี้เลยก็คือ เนี่ยครับเนื้อจะแบบตุบตับนะพี่นะ แล้วก็จะแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โหผมไม่รู้ว่าเขาเก็บมานานหรือยังนะพี่นะ แต่ผมว่าน่าจะเก็บมานานแล้วนะพี่นะเป็นพระเก่าเก็บเลยนะครับนะเนี่ยครับขอบตัดคูดๆตัดตรงแบบวัดระฆังเลย ผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะพี่นะสวยงามมาก ราคาขนาดนี้นะพี่นะ เนี่ยครับ โอ้โหพี่ดูดิ ตุ๊บตับเลยนะพี่นะตุ๊บตับแล้วแก่น้ำมันตังอิ้วเลย อ่ะ รายการที่2ครับ ต่อไปรายการที่3ครับ นี่ครับองค์ที่3นะครับ <coughs> โอ้โหพี่ดูดิ เนี่ยครับ อันนี้ผมชอบนะพี่นะผมแบบว่าชอบไปเช่าแบบตามบ้านอะไรเงี้ยนะที่ว่าแบบเป็นโซนๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมรู้เลยนะครับว่าพี่ FC นี่ต้องชอบกันอย่างแน่นอนเลย เนี่ยครับผมเลยว่าเนี่ย แต่ผมก็มักจะโดนบวกมานะพี่นะต้องเข้าใจผมหน่อยเด้อ เนี่ยครับ นี่ก็ไปเล้าหรือเข้ามานะพี่นะได้มา10องค์เองอ่ะไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับนะ บอกเลยว่าเนื้อนี่สุดจริงๆนะพี่นะเนี่ย เนี่ยครับดูดิโอ้โห เนี่ยครับ พี่ดูครับขอบตัดคุดครูดแบบนี้เลย ตัดตรงเป็นวัดระฆังเลยนะพี่นะดูนะครับเนี่ย เลยว่าพระชุดนี้ไม่ควรพลาดนะครับน้ำหมดแล้วหมดเลย โอ้โหเนี่ยครับ อ่ะองค์ที่3นะครับนะองค์ที่3ครับพี่ ต่อไปองค์ที่4นะครับนะองค์ที่4โอ้โหพี่ดูครับ แล้วนี่ตุบตับเลยพี่ เห็นคือแบบเห็นมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะครับนะ พระนี่ก็จะยุบย่นเลยครับพี่ <coughs> นะครับ เบิ้งแน่เบิ้งแน่พี่เอ้ยดูครับ แก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะครับนะพี่ นะครับ ชื่นชอบยังไงก็ทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับนะ อย่ารอช้านะพี่นะ อย่ารอช้าเลย เนี่ยครับ โซนนี้นี่แบบเนื้อจากแก่งนะครับพี่นะแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วดูแบบมีเม็ดมวลสารนะครับนะเม็ดผงวิเศษนะครับนะ เนี่ยครับรายการที่4นะครับนะ ต่อไป รายการที่5ครับ <coughs> เนี่ยครับ โอ้โหพี่ดูครับ ตุ๊บตับเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ เนี่ยครับแกะน้ำมันตังอิ้วเลยนะครับนะ นี่ครับ คือจะบอกเลยนะครับว่าอันไหนผมได้มานะพี่นะเข้าใจผมหน่อยนะครับนะ ขอบวกกำไรนิดเดียวนะครับนะเพราะผมจะได้มี กำไรนะครับนะไปเช่าพระสวยๆมาแบ่งพวกพี่กันอีกนะครับนะ เนี่ยครับโอ้โหพี่ดูครับน้ำมันตังอิ้วนะครับ เนี่ยพี่ดูครับ เนี่ยเป็นเนื้อโซน A เลยนะครับนะ โอ้โหดูครับ ขอบคุณคุณตานะครับนะที่เมตตานะครับนะ แบ่งมานะครับ คือผมก็รู้จักแกมานานแล้วนะครับนะ ครับนี่ครับรายการที่5ครับนะ ต่อไปรายการที่6ครับ เนี่ยคือนะครับคนเฒ่าคนแก่นะพี่นะเขาจะชอบแบบสะสมพระ เนี่ยครับเป็นโซนๆไปนะพี่นะ มันก็แล้วแต่ความชอบคนนะพี่นะมันไม่เหมือนกันนะพี่นะไม่มีอะไรตายตัวเลยนะครับความชอบแต่ละคนนะครับนะ เนี่ยครับ แต่ผมไปเจอแล้วโหพี่เนื้อแบบนี้นี่ถูกใจผมมากเลย ผมหวังว่านะครับก็จะถูกใจพี่ๆ FC เหมือนกันนะครับนะ เนี่ยครับ โอ้โหดูครับ ดูเนื้อดิ โซนนี้แก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่นะ คือแบบ เป็นพระที่ถูกพิมพ์นะพี่นะ แล้วสวยมากด้วยเลยครับพี่ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ เนี่ยครับรายการที่6นะครับนะรายการที่6นะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นพระเก่าเก็บเลยนะพี่นะเก่าเก็บอย่างดีเลย ต่อไปรายการที่7ครับ ดูขอบคูดตัดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับดู ดูกันไปช้าๆนะคือแบบพระนี่คือแบบค่อนข้างสมบูรณ์ไม่หักไม่บิ่นไม่ซ่อมเลยนะพี่นะ <coughs> ไม่หักไม่บิ่นไม่ซ่อมนะครับทุกองค์นะพี่นะบอกเลยว่าทุกองค์ สวยงามทุกองค์ครับพี่ โอ้โหดูครับ เนี่ยครับรายการที่7นะพี่นะรายการที่7นะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะ750 บาทครับ ไปนะครับรายการ <coughs> ที่8นะครับ รายการที่8โอ้เนื้อนี่ถูกใจผมมากๆเลยนะพี่นะ บอกเลยว่าแบบเนื้อพระโซนพระนี่ถูกใจผมมากเลย เนี่ยแล้วยิ่งมาลงกล้องนะพี่นะโอ้โหพี่ หัวใจแทบวายเลยครับนะ เนี่ยครับ เนี่ยฐานคมๆนะครับ <coughs> มีคราบแป้งนะครับนะน้ำมันตังอิ้วโอ้โหพี่ นะครับมวลสารเม็ดเล็กๆเลยครับพี่ เนี่ยครับรายการที่8นะครับนะรายการที่8ครับ ต่อไปรายการที่9ครับ เนี่ยครับโอ้สุดยอดเลยพี่ เม็ดผงวิเศษนะครับดูเม็ดผงวิเศษนะครับ โอ้โห สวยงามอร่ามแท้เลยครับ นี่ครับเท้าคมๆเลยครับ เห็นไหมครับว่าพระนี่สมบูรณ์นะพี่นะ สมบูรณ์ไม่หักไม่บิ่นไม่ซ่อมไม่งอทุกองค์เลยครับ นะครับ เป็นก้อนๆเลย ครับรายการที่9นะครับนะรายการที่9นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่10ครับ องค์สุดท้ายนะครับนะองค์สุดท้ายเลย ดูครับ ดูครับพี่เนี่ยเนื้อนี่หนึบหนึบตุบตุบตับตับเลยพี่ นะครับขอบตัดแบบนี้เลย นี่มวลสารเป็นก้อนๆเลยครับพี่ ครับรายการที่10นะครับนะ ก่อนจะไปนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะไม่มีบวกเพิ่มนะครับและนี่ครับมีสแกน QR Code นะครับนะ แคปแล้วไปค้นหาได้เลยใน LINE นะครับ <coughs> สำหรับรายการตำนานพระสมเด็จยามเย็นนะครับนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ